สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ลุงเสือทำอะไร ลิต้นยูคา หารองเท้าให้บิ๊กยังไม่เห็นเลยข้างหนึ่ง เอฟซี หมาน้อยคาบไปถิ่มไสบุ หาหลายรอบแล้วเนาะ ปกติมันก็จะมาทิ้งอยู่แถวๆ นี้นะคะ เห็นข้างเดียวนะ อีกข้างหนึ่งไม่เห็นเลย คาบไปไว้สะเดา โอ้ คือใส่เสื้อลายแท้ลุงเสือ โอ้ ลมหนาว เออ แปลกนะ เอฟซีเนาะ เช้าๆ อากาศหนาวนะคะ สายมาร้อนนะ พุ้นน่ะ ค่ำมาลมหนาว ลมเย็นจ่อยๆ คาบไปทางใดคือบ่เห็น ซอกหาเบิดเลย เห็นข้างเดียว นั่น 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 มาเลย เกิบบ่ทันได้เห็นอยู่ จำเห็นข้างเดียว เกิบบิ๊กเด้
เกิบตัวใด
เกิบสกอ เกิบอันสีน้ำตาลเห็นอยู่ตารางน่ะครึ่งหนึ่งแล้ว เกิบสกอมันก็ไปหาเห็นอยู่พุ้นข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งบ่เห็น มันคาบไปทางใด ข่อยเลาะหาอยู่ อาลีหั่นล่ะ ปิดปากมันไว้ ยามเมื่อคืนก็ควดอยู่หั่น สิเข้าไปนอน <laughs> เจอหนังกระติกมิดจีรีอยู่โดนเติบบ่ โอ้ สร้างเป็นเว้ย ฮะ ไปเฮือนป้านาง ไปหาเบิ่งดอกมะอึมันบ่มี ละเอามะอึน้อยให้มะอึอ่อน มันก็บ่คือดอกมันแล้ว ของยายนี่เราก็เลิกถิ่มเบิดแล้ว
ยอดขาวจุดปูน
เออ อย่ามาเว้า
มองรถเก่า หาเอารถ
เออ
จังหน่อยก็ขึ้นห้านแล้ว
มันบ่มีฝน ว้า มันบ่ทันได้สุก
มันบ่เป็นหมาก
มันบ่ทันได้สุกอยู่ ถ้าตัดยามฝน
ห้านเบิดแล้วนี่ บ่ยามฝนแล้วไปตัดยามฝนมันสิไปแตกยอด
เอา
โอ้ย เขาก็ตัดไว้แล้วแหละ มันเบิดหมากนี่
ยามแล้งแหละ เจ้าบ่มีฮ่มอยู่
บ่มีก็บ่อึดลงอยู่ดอก
<coughs> เย็นนี้นึ่งปลานะคะ เอฟซี ปลาลุงเสือใส่ ปลาลุงเสือไปหว่านแหนะคะ เลาะหาเกิบให้บิ๊กก่อน หมาน้อยคาบไปไว้ทางไหนไม่รู้ หาก็ไม่เห็นนะคะ โอ้ บอกลุงเสือเอาไม้ตัวนี้ออกอยู่ ต้นมะยงชิดมันจะได้บ่เบียดกันนะคะ โอ้ เมื่อเช้าลุงเสือรดอยู่ โอ้ย ฝรั่งนะ เอฟซี ดกมากๆ เลยพุ่นนะ โอ้ย พุ่น ซื้อปุ๋ยหมักมาใส่ดกคักดกแน่เลยบาดทีนี้ ใส่สองรอบแล้วนะ เบิ่งบักม่วง บักม่วง บักม่วง ใกล้จะแก่แล้ว เมื่อเช้าบิ๊กเห็นอยู่ตรงนี้เอง ข้างเดียวนะ เอฟซี อีกข้างหนึ่งยังไม่เห็น นึ่งปลา ลุงเสือไปหาผักมาใส่นึ่งปลา ไปหาผักอันตำลึงนะคะ ตำลึงกับใบแก่ นึ่งปลา เดี๋ยวป้าสาไปหากะหล่ำมาใส่จักหัวหนึ่ง ดูผักตำลึงลุงเสือก่อน มีอยู่บ่ล่ะ <laughs> มีแต่ใบแก่มันนั่นแหละติ เออ นี่เด้ ข่อยหดน้ำเห็นบ่ มันออกแล้วหน่อไม้เห็นบ่ แม่นบ่ นี่หน่อไม้ออกแล้วหน่อหนึ่งพี่น้อง คือมีหน่อเดียวอะ ข่อยหว่านปุ๋ยใส่พร้อมเด้ ซื้อปุ๋ยหมักมันเด้ ทางนี้ยังบ่ทันได้เห็นออก ออกหน่อเดียวแค่แหละ มันก็ซะสิพอแกง มันก็เฒ่าแล้ว ถ้าหมู่ก็ได้ ยอดตำลึงเฒ่าเบิดล่ะ เหี่ยว โอ้ ว่าบ่ได้เอาอันนั้นมาตัด ต้นอันชะอมลง ให้มันแตกยอดขึ้นมา นั่นเด้
เราก็ดึงลงมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ข่อยก็คือเอายาวแท้ซะ
โอ้ ยาวคือกันนั่นล่ะ กระมวนอยู่ซื่อได้นี่
แม่นบ่ เจ้าแฮงเอาเบิดเลย เจ้าแฮงเอาเบิดเหง้าเลยบ่ อึ๊บ นี่ บักหุ่งต้นนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ ฝีมือลุงเสือปลูกมันสิเป็นดอกแล้วมั้ง คำข่อยหดข่อยดึงมาหดฮอดพี้เลย บักม่วง เออ บ่ได้หดหลายมื้อแล้ว อันนี้ก็ได้ ว่าพื้นแถวนี้ บ่ได้ว่าพุ้น ทางนั้นข่อยเห็นอยู่ โอ้ย บักม่วง หน่วยหนึ่งพี่น้อง มะม่วงสามฤดูนะคะ โอ้ย บ่จับซ้ำ อุตส่าห์รดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จักสิจับบ่จับนะคะ หน่วยเดียวเขาหลอน กลัวมันจะหล่นทิ้งหมดนะคะ อันนี้เป็นนำหลัง ไม่รู้มันจะจับให้หรือเปล่า ไม่ได้รดน้ำวันเดียวก็เหี่ยวแทบแต่งนะ เพราะว่ามันเป็นหินนะคะ หินลูกรังนะ ไม่ได้รดน้ำมันก็เหี่ยว ว้าย ค่ำมาลมหนาว เช้าเช้าหนาวนะคะ สายมาอากาศร้อนนะคะ ค่ำมาก็หนาวนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ ลมพัดวีวี เหมือนหน้าหนาวเลย ป้าสายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ก็ต้องนะ อาบน้ำอุ่นนะคะ น้ำเย็นอาบบ่ได้ ป้าสาถ้าถูกน้ำเย็นแล้วมันจะสะบั้นนะคะ ก็มาหาผักใส่นึ่งปลา อู้ ยอดมะกอกคิดถึงป้าแตนนะคะ เห็นยอดมะกอกคิดถึงป้าแตนเลย ตำกุ้งนะคะ FC นะ ลุงเสือตัดลงแล้ว ดูนะคะ ต้นมันใหญ่มากนะคะ ยอดมะกอกนะ โอ้ย ใบมันกำลังกินเลยนะคะ FC ถ้าจะกินใบอ่อนมากมันจะฝาดนะคะ นี่ใบประมาณนี้กำลังกินนะคะ กำลังประมาณนี้ก็กินได้เนาะ แต่ถ้าอ่อนยอดอ่อนๆ แบบนี้มันจะฝาดนะคะ บางคนก็อาจจะชอบเนาะ มันฝาดๆ เปรี้ยวๆ ฝาดๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนึ่งปลากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ กำลังเดือดเลย